และคุณทัศนีศรีมงคล
ผมจะไปหาที่ นั่งกล้องนะครับ แล้วก็
ผู้จัดการศูนย์สารวัยสารสายรักแห่งครอบครัวแม่เหียะเชียงใหม่
เดี๋ยวจะถ่ายเป็นวิดีโอ ละกันเพราะว่า คนคงถ่ายรูปกันเยอะเนาะแล้วก็ คนที่ไม่ได้มีโอกาสได้มาเนี่ยจะได้ เห็น เป็นแบบเป็นวิดีโอดีกว่า ซึ่งผมก็มาถ่ายหลายที่ละนะครับพลุที่เนี่ยนะครับ ปีหนึ่งก็ที่นี่เขามีเกือบตลอดอะช่วงวันปีใหม่วันพ่อวันแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับราชพฤกษ์เขาจัดตลอดเลย นะ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมกับ Tanakarn Panwaja ครับในเที่ยวทันทีครับ วันนี้อยู่ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ
ในลำดับต่อไป
วันนี้ผมมาร่วมงาน
ได้ผู้แทนจากพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์
ประสบนิกรชาวไทยร่วมใจจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ
คุณอำนาจเดชะผู้อำนวยการพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารนะครับ ที่หน้าหอคำหลวงแห่งนี้นะครับ โดยในวันนี้เนี่ยมีหน่วยงานต่างๆนะครับ เข้ามา ร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังวางพานพุ่มกันอยู่นะครับ ในวันนี้นอกจากจะมีการจุดเทียนชัยถวายพระพรแล้วนะครับ ก็ยังมีพลุเฉลิมพระเกียรตินะครับจำนวน 9 ชุดด้วยกันที่สำคัญวันนี้จะถ่ายพลุนะครับ
สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง
ให้ดูกัน
ชุดที่ 9 ค่ะ ซึ่งเป็นชุดสุดท้ายนะคะ ด้วยบารมีปกป้องทั่วล่า ถวายแด่เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ค่ะ
ครับทั้ง9ชุดพลุเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งในวันนี้นั้น ทางคณะผู้จัดงาน นั้นตั้งใจที่จะ62 พรรษา ซึ่งโดยการจัดงานในครั้งนี้นั้น สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองแม่เหียะ ดำเนินการจัดงานขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 62 พรรษาในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ในวันนี้ขึ้นครับ ที่ตรงนี้ เพื่อ ร่วมกันบันทึกภาพวันเปิด
ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ งานนี้นะฮะก็พลุเยอะกว่าที่คิดตอนแรกเข้าใจว่า9ชุดนี่คือแบบ ชุดเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ก็โอเคอะ คือ เยอะกว่าที่คิดไว้นะครับสวยสวยด้วย เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของ การถ่ายภาพนะฮะ นิดนึงดีกว่าสำหรับใครที่อยากถ่ายพลุอะไรอย่างเงี้ย ก็ เทคนิคเหมือนเดิมนะเหมือนคลิปที่เราไปถ่ายน้ำตกกันก็คือว่าเราจะใช้ speed shutter ต่ำแล้วก็ เราจะใช้ขาตั้งกล้องนะครับรูรับแสงก็ แคบๆหน่อยละกันเพราะว่า เราไม่รู้ว่า เราจะโฟกัสพลุตอนที่มัน แตก ตรงไหนนะครับเพราะว่า ปกติเวลาเราโฟกัสเนี่ย เราไม่มีวัตถุที่จะโฟกัสได้เลยนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นว่าพลุมันจะ ขึ้นตรงไหนแตกตรงไหนนะครับ นี่ก็เป็นความยากของการถ่ายพลุ แล้วก็มันเร็วมาก แล้วก็ระยะเวลาในการตั้ง speed shutter เนี่ย ถ้ามันเร็วไปช้าไปก็ไม่ได้อีก ต้องปรับหน้างานนะครับ ใครที่ถ่ายพลุเก่งๆก็ ถือว่า น่าชื่นชมนะ ผมนี่ ไม่ไหวอ่ะ พอถ่ายได้แหละนะฮะเดี๋ยวก็ ดูรูปเอาแล้วกันนะว่าเป็นยังไง ไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้ากับงานปทุมมา ทิวลิปสยามอะไรสักอย่างนี้แหละ นะฮะกับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์แล้วก็เที่ยวทันทีนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเหมือนเดิม โอเค เราจะเดินกลับบรรยากาศกลางคืนก็ สวยจังเลยมาแล้วบ๊ายบาย